สวัสดีค่ะ เรามาดูดวงแบบแยกเพศ ตามการดูดวงแบบญี่ปุ่น เพื่อทำความรู้จักกับลักษณะนิสัยของหนุ่มๆราศีต่างๆ และเพื่อพิชิตใจหนุ่มแต่ละราศีว่าต้องทำยังไง มาฟังกันนะคะ ราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ผู้ชายที่เหมือนมีเมฆหมอกคลุม เป็นหนุ่มที่รู้สึกเจ็บ เสียใจง่าย รู้สึกเหงาบ่อยๆ เขาไม่เชื่อใจใครนอกจากตัวเอง ฟังดูแย่จัง แต่เขามีพลังเสน่ห์แบบน่าทึ่งมาก เขาเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่น และซึมซับอารมณ์ดีใจ เศร้าใจคนอื่นมาด้วย เขาเป็นนักจิตวิทยาที่ดี เขาสามารถเข้าใจความรู้สึกที่ซับซ้อนได้ เขามีพลังเร้นลับที่สามารถทำให้สิ่งที่เขาอยากทำสำเร็จ และทำได้ดีซะด้วย เขาไม่ชอบคนที่ไม่ช่วยตัวเองก่อนจะวิ่งเต้นมาขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ผู้ชายราศีนี้ส่วนใหญ่สามารถบรรลุเป้าหมายในชีวิตได้ตามที่เขาต้องการ เมื่อเขาตั้งใจทำการใดก็จะมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ ไม่ว่างานนั้นจะเล็กหรือใหญ่ หนุ่มราศีพิจิกหากเปรียบกับราศีอื่นๆ น่าจะพบความสำเร็จมากกว่าเพื่อน เป็นหนุ่มที่ใจเย็น สามารถรอได้เป็นปีๆ ที่จะทำในสิ่งที่ต้องการ เขาเกลียดความรู้สึกที่ไม่แน่นอน ไม่มั่นใจ บ่อยครั้งที่เขาต้องถอยพัก เพราะเขาคิดว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยคำถามและคำตอบที่ยังต้องค้นหาต่อไป หากเขารักใครสักคน เขาจะมอบรักให้แบบมากมาย บางครั้งมากกว่าที่คุณขอไปเสียอีก เขาเป็นคนจริงจังกับความรักและความสัมพันธ์ เขาจะไม่ยอมเสียเวลากับคนที่เขาไม่รัก ไม่ว่าสาวคนนั้นจะสวยแค่ไหนก็ตาม เป็นคนที่ไม่ยอมทำผิดพลาด เขาสามารถบอกได้ว่าคุณคิดทำอะไรที่อาจจะผิด และบอกกับคุณตรงๆ ถ้าคุณไม่ชอบพูดตรงๆ จริงใจแล้ว ก็ขนของเก็บกระเป๋าได้เลย ถ้าคุณเป็นคนอ่อนไหว อยากขอความคิดเห็นจากเขาดีกว่า เพราะเขาจะพูดความจริง ไม่ว่าคุณจะรับได้หรือไม่ ตัวอย่างเช่น หากคุณถามว่าคุณอ้วนไหม เขาจะบอกว่าอ้วนเหมือนโอ่งเลย ถ้ากรณีนี้เกิดขึ้นจริงๆ อย่าโกรธเขาเลยค่ะ เขาบอกคุณอย่างนั้นเพราะเขาห่วงคุณจริงๆ วันใดหากเขาบอกคุณว่าวันนี้คุณสวยจัง คุณดีใจได้เลย เพราะเขาหมายความอย่างนั้นจริงๆ คนรอบข้างเขา ถ้าไม่รักก็เกลียดเลย ถ้าคุณรักผู้ชายคนนี้ต้องใจแข็ง เชื่อการตัดสินใจด้วยตัวเอง อย่าเป็นคนอ่อนไหวง่าย เมื่อเขาโกรธ เขาจะจำมันฝังใจ วันหนึ่งเขาจะขอคืนบ้าง คำสัญญาสำหรับเขาคือเรื่องสำคัญ อย่าสัญญาอะไรกับเขาที่คุณทำหรือรักษาคำสัญญานั้นไม่ได้ เขาเป็นคนรักเพื่อน ถ้าเพื่อนขออะไรเขาจะทำให้หมด เขาชอบให้คุณดูแลเขา แต่ไม่ใช่ต่อหน้าเพื่อนๆเขา เขาเป็นคนที่ซับซ้อนทีเดียว ดังนั้นหากไม่ใช่คนสนิท ก็จะไม่เข้าใจเขาเลย ตอนเขาใช้ความคิด หรือต้องการความเป็นส่วนตัว ให้เวลาเหล่านั้นกับเขาตามที่เขาต้องการนะคะ เขามีความจำดีเป็นเลิศ คุณอาจพูดอะไรที่นานๆไปคุณก็ลืม แต่เขาจำได้ทุกคำทุกประโยค เขาชอบให้คนนับถือเชื่อถือ ในขณะเดียวกัน ไม่ชอบคนครอบงำหรือมีอำนาจเหนือกว่า หนุ่มราศีพิจิกตอนมีรัก จะหวานแบบสุดๆ ขนาดน้ำตาลก้อนยังหวานไม่เท่า หนุ่มพิจิกไม่ชอบผู้หญิงเรียบๆจืดๆ ผู้หญิงที่ซับซ้อนมีเสน่ห์ต่อเขาทำให้น่าสนใจ และต้องสามารถคุยกับเขาได้ทุกเรื่อง เขาไม่ชอบผู้หญิงประเภท นั่งรออยู่ข้างโทรศัพท์ สวัสดีค่ะ เรามาดูดวงแบบแยกเพศตามการดูดวงแบบญี่ปุ่น เพื่อทำความรู้จักกับลักษณะนิสัยของสาวๆราศีต่างๆ และเพื่อพิชิตใจสาวๆแต่ละราศีว่าต้องทำยังไง มาฟังกันนะคะ ราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สาวที่แสดงความรู้สึกของเธอในเวลานั้นออกมาตรงๆไม่เสแสร้ง คุณสามารถบอกได้เสมอว่า ตอนนี้เธออารมณ์ไม่ดี หรือเธอกำลังพยายามหว่านเสน่ห์ของเธออยู่ เธอจะแสดงอาการออกมามากกว่าการพูดออกมา เพราะมันเป็นลักษณะของเธอ สาวราศีพิจิก มีความลึกลับในตัวเอง เธอเป็นคนมีความมั่นใจสูงและลึกลับข้างใน เธอเป็นคนที่ภูมิใจในตัวเองแบบเงียบๆ เธอไม่ชอบที่จะคิดว่าการเกิดเป็นผู้หญิงนั้น สังคมได้จำกัดหลายอย่างไว้แล้วว่า ผู้หญิงควรหรือไม่ควรทำอะไรบ้าง เธอเป็นผู้หญิงเต็มตัว แม้มองจากภายนอก เธออาจจะดูอ่อนโลกแบบ innocent แต่เธอกลับเป็นคนที่มีใจที่เป็นไทยแบบ free spirit หากชายใดคิดว่าเธอเป็นพวกช้างเท้าหลัง ผิดหวังแน่ๆ เธอคิดว่าการมีชีวิตและหน้าที่แบบแม่บ้านนั้นมันแสนจะน่าเบื่อ เธอชอบตำแหน่งที่เธอมีอำนาจและสามารถคุมหรือสั่งการอื่นได้ แต่ความรู้สึกนี้มันฝังเงียบๆอยู่ภายใน ดังนั้นเราจึงเห็นแต่ภาพภายนอกของสาวที่ดูนุ่มนิ่มน่ารัก เธอทำอะไรที่จะดูน่ารักไปหมด เธอเป็นยอดหญิงที่สามารถใช้มารยาร้อยเล่มเกวียนได้ยอดเยี่ยม เธอสามารถเมนพูเลตกล่อมหว่านล้อมให้ผู้ชายทำตามสั่งหรือตามที่เธอต้องการได้ หากคุณคิดว่าเธอจะทำทุกอย่างให้คุณหรือตามที่คุณสั่ง เพราะเธอกำลังรักคุณแล้วแล้วก็คุณกำลังหวังมากเกินไป เธออาจจะผสมความแกร่งในตัวแบบทอมบอย และเธอสามารถอ่านเกมคุณออกได้ โดยแค่มองคุณเท่านั้น คารมที่ว่าเฉียบขาดของคุณอาจหว่านล้อมสาวราศีอื่นได้ แต่สาวราศีพิจิกรู้ทันไปหมด เหมือนเธอมีตาเอ็กซเรย์ เธอสามารถอ่านทะลุใจคุณในสิ่งที่คุณเพิ่งพูด หรือกำลังจะพูด เธออาจยิ้มตลอด เพราะเธอลึกลับและเก็บอารมณ์ นานๆครั้ง เธอจะแสดงออกมาเองว่า เธอรักความเป็นอิสระ หากคุณให้อิสระเธอบ้าง เธอจะไม่หนีคุณไปไหน แต่จะรักคุณมากขึ้น หากเธอต้องการสิ่งใด เธอจะทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้ได้มันมา เธอเป็นพวกมีสัมผัสพิเศษ เธอสามารถรู้สึกถึงพลังบวกหรือลบ และอารมณ์ของคนรอบข้างได้ เธอชอบผู้ชายที่สามารถทำให้เธอนับถือได้ หากคุณทำได้ เธอจะชอบและภูมิใจในตัวคุณมาก ผู้ชายที่มีอำนาจหรือหน้าที่เหนือเธอ ไม่ควรทดสอบหรือลองดี หรือพยายามข่มความมั่นใจในตัวเองของเธอ เธอชอบผู้ชายหน้าตาดี แข็งแรง สุขภาพดี โดยเฉพาะหากเธอเริ่มเปรียบเทียบผู้ชายคนนั้นกับแฟนของเพื่อนเธอ ผู้ชายที่เธอสนใจ และมีคำแนะนำมากกว่าคนอื่นคือ คนที่เรียนสูง หรือคนที่มีหน้าที่การงานดี สาวที่ร้อนแรง เธอจะชอบเพลงร็อกหรือเพลงเร็วๆ เธอจะมีแต่รักหรือเกลียด จะไม่มีคำว่าแค่ชอบหรือโอเค และคำว่าความรักนั้น นานๆครั้งเธอจะแสดงออกมาเองว่า เธอรักความเป็นอิสระ หากคุณให้อิสระเธอบ้าง เธอจะไม่หนีคุณไปไหน แต่จะรักคุณมากขึ้น หากเธอต้องการสิ่งใด เธอจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา เธอเป็นพวกมีสัมผัสพิเศษ เธอสามารถรู้สึกถึงพลังบวกหรือลบ และอารมณ์ของคนรอบข้างได้ เธอชอบผู้ชายที่สามารถทำให้เธอนับถือได้ หากคุณทำได้ เธอจะชอบและจะภูมิใจในตัวคุณ ช่วงใดเธอแสดงความอ่อนแอออกมา มันก็เป็นได้ไม่นาน เธอจะตั้งสติและกลับมาเป็นเผ็ดพริกขี้หนูเหมือนเดิม หากเธอรักคุณ ใครพูดอะไรเธอก็จะไม่สนใจ ความสัมพันธ์ของเธอจะสำคัญมาก คำว่าถูกหรือผิด เพราะเหตุผลนี้ คุณอาจรู้จากสาวราศีพิจิกที่เป็นเมียน้อย หรือเมียเก็บของคนอื่น เธอเป็นพวกสปอย คือถูกตามใจจนเคยตัว แต่เธอยอมให้คนที่เธอรักมีอำนาจเหนือเธอ คบสาวราศีนี้ อย่าเก็บจดหมายรักเก่าในเสื้อหรือในบ้านเลย ถึงแม้ว่าจดหมายนั้นจะเก่าสองปีที่แล้ว เธอก็จะทะเลาะกับคุณเรื่องนี้ เธอขี้ระแวง จำไว้ว่าสาวน่ารักคนนี้ ตอนโมโหคือนางอิจฉาในทีวีเลยทีเดียว หากเล่นสงครามจิตวิทยา หรือสงครามปะทะประสาทกับเธอ เธอจะตอบสนองเหนือคุณและคูณสองเท่า หากคุณนัดแล้วไม่ไปสักครั้ง เธอจะเบี้ยวนัดคุณสองถึงสามครั้งตอบแทน เธอเป็นคนยึดว่ามันต้องยุติธรรมสิ ดังนั้นเธอสามารถรับคำขอโทษ พอๆกับยอมรับสถานการณ์ไปก่อน แล้วเก็บไว้ล้างแค้นทีหลัง หากคุณดีกับเธอ เธอก็ดีตอบกลับมาสองเท่าเช่นกัน ยุติธรรมดีไหม เธอชอบหาเงินและใช้เงิน เธอชอบมีหน้าตาและชื่อเสียง เธอไม่ยอมให้ตัวเองถังแตกและไร้ชื่อไร้เกียรติในเวลาเดียวกัน เธอหยิ่งเกินไปที่จะยอมรับความจน หรือคิดว่าตัวเองจน เธอชอบการมีหน้าตา เธอจะภูมิใจมากกว่า หากคุณเป็นแค่คนขับรถส่งของที่อาจหาเงินได้มากกว่า เธอเกลียดและกลัวความคิดความรู้สึกของการเป็นคนแสนธรรมดาไม่มีอะไร แบบที่เราเรียกว่า nobody หากคุณชอบเธอ เล่นตัวหน่อย เธอไม่ชอบของหมูหมูมันไม่ท้าทาย ไม่น่าตื่นเต้น จะนัดสาวราศีนี้ทั้งที ทำเป็นวางแผน ขอจัดตารางว่างก่อน ทั้งๆที่จริงแล้ว คุณอาจวางแผนมาเป็นสัปดาห์ ด้วยความดีใจ ตอนไปรับเธอไปให้ตรงเวลา เอาให้ดีหน่อยไปก่อนสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ